สวัสดีครับวันนี้มาอยู่สนามนนทวิทยาลัยครับวันนี้เป็นวันที่ 5 ครับ เป็นวันตัดตัวเด็กๆของอบจ.นนทบุรีฟุตบอลชาย 11 คนครับเพื่อเป็นตัวแทนไปคัดภาคกลางครับที่อบจ.นนทบุรีเป็นเจ้าภาพ ปีนี้ เด็กๆก็ลงสนามครับมานะครับตั้งใจกันทุกคนครับ ก็จะตัดตัวเหลือ 20 คนครับจากที่ฝึกซ้อมกันมาครับ สตาฟโค้ชทั้งสองทีมครับ ฝั่งใส่เสื้อเอี้ยมก็ครูซันครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใส่เสื้อเอี้ยมก็ครูน้องครับเป็นผู้ดูแลครับสองทีม เป็นครั้งแรกครับที่ลง 11 คนครับ ปกติซ้อมก็จะลง 7 คนฮะ นี่ฮะเจ้าพอดเนี่ยจ่ายบอลสวยๆครับ ไม่ได้ก็คืนย้อนหลังมาฮะ แม่ ลูกนี้ก็ เด็กๆทั้งสองทีมครับเต็มที่ครับวันนี้ ดึงบอลสวยครับน้องคนนี้ครับจ่ายสวยด้วยครับ แต่จังหวะไม่แตะขึ้นหน้าไม่เป็นไรครับเรายังมีโอกาสเอาไว้แก้ตัวถ้าเกิดติดตัวนะครับ ตัวริมเส้น จ่ายไม่ผ่านนะ มาถึงกัปตันบูครับนี่ฮะเล่นแบ็คครับ ฉีกออกมา ด้านขวาครับ จ่ายง่ายๆมาตัวกลางฮะ เล่นได้ครับ11 คนเราไม่ค่อยได้เล่นกันฮะส่วนมากจะเป็นเด็กฟุตซอลครับ มาที่กัปตันบูครับ มองจ่ายตรงกลางมาแม่เข้าเร็วครับน้องจากนนทวิทย์ครับ แล้วก็เป็นโอกาส เจ้าพอดครับมาช่วยเพื่อนจากตัวกลางฮะกระชากไปที่ริมเส้นไม่ผ่านนะโดนแย่ไป เด็กสองทีมฮะ นี่ครั้งแรกเลยครับที่ลง 11 คนครับ ก็รอบแรกก็คัดให้เล่นก่อนฮะก่อนคัดตัวครับ ไปหาน้องภูมิครับผ่านน้องภูมิไหมผ่านน้องภูมิไหมไปไม่ได้ครับ ตัวกลางลงมาช่วย มาที่โยนยาวๆมาเปลี่ยนฝั่งครับนี่โอ้โหเข้าดีครับบีบดีฮะน้องแต่ไม่มีบีบครบ3คนนะ นี่เจ้าโต๊ด เด็กวัดลวกครับตัวสูงๆครับไปเล่นหน้าเป้าครับเบอร์17น้องนนวิทย์ครับ ก็ เป็นบอลของ ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง ไปให้น้องภูมิครับแม่ลูกนี้ครับไม่รู้จักนะเรียบร้อยเลยครับ แม่ บูครับไปปล่อยบอลตกพื้นครับ แล้วก็ ยังมีโอกาสครับ มาเริ่มเกมกันใหม่ครับ หลังจากพลาดลูกที่แล้วฮะ สกัดไม่ขาดครับ มาใหม่ฮะตัวกลางไปให้กัปตันบูครับ บูมองเพื่อน ตีมาตัวกลางครับ กระจายบอลกันได้ฮะจ่ายบอลกันยังดีอยู่ครับ ดึงมาดึงดีครับ มาอีกแล้วลูกนี้ล้ำหน้าแน่นอนครับ ถ้าสถานการณ์จริงนะครับ โค้ชเรียก เจ้าพอดครับ กัปตันทีมมันลุ่มมาแก้เกมฮะตัวกลาง เริ่มเล่นบอลกันใหม่ครับ แม่กระชากสวยครับแต่ไม่ผ่านนะตัวเดียวฮะ ก็ยังอยู่ ดึงออกมา ไม่มีตัวเติมครับ ช่องไม่เปิด นี่เด็กนนวิทย์จ่ายบอลนะจับบอลเล่นแล้วสวยครับลูกนี้น้องที่นนวิทย์ครับนี่เจ้าภูมิ เอามาให้น้องภูมิครับเล่นง่ายๆมาให้กัปตันบูครับ จ่ายออกมาที่ริมเส้น ตัดมาที่ตัวกลางครับ นี่ฮะแบ็คของวัตเตอร์ครับตัวใหญ่ครับเด็ก12 ปี ยกบอลยาวมา ก็เด็กๆก็ช่วยเล่นกันดีฮะทั้งสองทีมฮะ ก็วันนี้ก็วันสำคัญของเขาแล้วฮะตัดตัวครับ นี่เด็กวัดประชาครับตีมาหาเด็กวัดตึก ตัวคล่องครับแม่ไปไม่ได้ครับ มาดูเกมกันใหม่ครับน้องภูมิฮะตัดมาที่กัปตันบูครับ ตัดมาหาน้องภูอีกครั้งหนึ่ง มองเพื่อน ทุ่มให้กัปตันบูครับ กัปตันบูโยกเปลี่ยนทิศมา ด้านขวา โอ้จิ้มไม่ผ่านนะลูกนี้โดนกระชากจาก แม่ดูลายลูกนี้ไม่น่าล้ำหน้าครับ แต่จะลงมาช่วยเพื่อนได้ทันฮะ โอ้ช้าครับลูกนี้ฟาวฮะจากด้านหลัง โค้ชก็เข้าไปสอนเด็กๆด้วยฮะ เพื่อจะให้ เห็นช่องในการจ่ายครับ อันนี้ครูซันฮะจาก ตลาดบางคุรัตครับ หลังจากสอนเกมฮะ จ่ายมาให้เจ้าบูฮะแม่ลูกนี้ตัวหน้าเขาไล่ ขอฮะน้องจาก นนทวิทยาลัยฮะ ยกมาเข้าที่กลางแหมน้องจากนนทวิทย์นี่ดักจับบอลได้ฮะ มาที่ริมเส้นอีกครั้งหนึ่ง ยังช่วยกันเล่นดีฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องๆครับทั้งสองทีมครับ นี่เด็กวัดประชาครับ บอกเพื่อนไม่ต้องรีบครับเปลี่ยนฝั่งเลยครับ ไปหาภูมิผ่านไหมแม่โยนบล็อกดาวมา ถึงมือผู้รักษาประตูครับ มาที่เจ้าพอดไม่ถึงบอลครับ นนเด็กนนวิทย์จ่ายง่ายครับตัวกลาง แม่ตำแหน่งนี้ต้องยกให้แกครับ ดักง่ายจับง่ายครับ มองเพื่อนคืนเจ้าบูมาอีกครั้งหนึ่งครับ ยกบอลยาวมาน้องบูครับไม่ถึงตัวกลางครับนี่ เด็กวัดตึกครับ ตัวใหญ่จริงฮะเด็ก12 ปีฮะ หุ่นดีครับ เด็กเสื้อสีม่วงฮะเบอร์17น้องโต๊ดครับเด็กวัดลวกก็หุ่นดีเหมือนกันครับส่วนเจ้าพอดก็ยืนรอเปิดฟรีคิกครับ ตัวเล็กแต่คล่องฮะเด็กวัดลุ่ม มีการเช็คออฟไซด์ด้วยฮะยกบอลยาวมาครับ ไม่ผ่านนะแนวหลังของ มาถึง ปีกขวาแบ็คขวา จ่ายช้าไปนิดนึงครับไม่เป็นไรเพื่อนลงมาเติมช่วยครับ แล้วก็จ่ายง่ายๆมาครับแหมวันทูครับ นี่ฮะ น้องวัดประชาครับอ่านเกมดีครับ น้องภูทุ่มบอลมาให้กัปตันบูครับ โยนยาวๆมาเข้ากลางครับ นี่ฮะเข้าตัวกลางสวยครับลูกนี้ โยนแม่นครับจ่ายทะลุช่องมาลูกนี้ ไม่ทะลุถ้าทะลุก็ไม่ล้ำหน้าครับ ขยับมาตัว ช่วยเพื่อนกัปตันบูครับยกไปอีกตัวไกลฮะไม่ผ่านครับ บอลของน้อง วิทย์ขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเติมกันดีฮะ ตีบอลยาวมาหาเด็กวัดประชาครับแล้วก็ถึงน้องวัดตึกครับ แหมตัวใหญ่จริงฮะ มาที่ริมเส้นซ้ายครับ ตัดมาลูกนี้ล้ำหน้าแน่นอนนะ กัปตันบูยกบอลยาวมาครับ แม่เอาบอลลงสวยครับเข้าตัวกลางเปิดมาที่ริมเส้นด้านซ้าย แทงมา ตัวกลางครับแม่บอลมันลึกไปหน่อย จ่ายบอลง่ายๆมาหาเจ้าโต๊ด วัดลวก มาที่กัปตันบูมาอีกครั้งหนึ่งครับตีบอลมาที่น้องภูมิครับ น้องภูมิตีง่ายๆสั้นๆมาครับแม่ตีลูกสั้นไปหน่อยครับผม ต้องมองไกลๆฮะเพราะบอลอยู่หน้ากรอบครับ เป็นโอกาส นี่ตัวนี้สัมผัสบอลดีครับ เราก็เล่นเข้าคู่กันเลยฮะกับเด็กวัดประชาครับ นี่ประตูไม่ได้รับ <laughs> นี่แม่ใจกว้างครับแม่คืนผู้รักษาประตูครับเพิ่งสัมผัสบอลแรกครับ
มันจะมีความเร็วนะ พอมีความเร็วปุ๊บเราจะเหนื่อย
ยกยาวมาที่ริมเส้นแตะ
ว่าจะมาจะเหนื่อยไง
มาที่กัปตันบูครับ แหม่เคาะคืนน้องภูครับ น้องภูโดนบีบคืนกัปตันบูอีกตัว โยนเปลี่ยนข้างมาปีกขวาแบ็คขวา เพื่อนขอแล้วครับ แต่มีตัวประกบไม่ผ่านตัวเล็กครับดักบอลดีเบอร์3ครับ มาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองทีมก็เล่นกันดีครับ นี่ตัวดึงสวยครับ จ่ายช้าไปนิดครับไม่เป็นไรครับดึงมาอีกทีนึง เป็นโอกาสลูกนี้แหม่ล้ำหน้าครับ เจ้าโต๊ด จ่ายง่ายๆมากระตันบู มาแบ็คขวาครับ มาเจ้าพอดครับ ตัวกลางหายเจ้าพอดทำไงคืนเพื่อน แม่ลูกนี้ไม่ควรเล่นนะน่าจะเคลียร์ครับแต่ไม่เป็นไรฮะน้องๆเดี๋ยวไปแก้ไขกันครับ กัปตันบูหลุดตำแหน่งแล้วฮะ ยกบอลยาวๆมาแล้วลูกนี้ ผู้รักษาประตูออกมา แล้วก็โดนงัดมาอีกครั้งหนึ่งครับ น้องโต๊ดครับ ดึงมาแหมเด็กนนวิทย์ เด็กทั้งสองทีมก็ยังไม่เหนื่อยกันฮะ ขอเอากันเล่นกันฮะ ยังเล่นกันง่ายๆฮะ แหมเริ่มบีบกันละแทงมา ยิงไหมลูกนี้ไม่ล้ำครับมา อ้าวลูกนี้ประตูยังกลับมาช่วยตัวเองได้นี่ต้องเคลียร์อย่างนี้ หลอดการเสียประตูไปอีกฮะ เปลี่ยนฝั่งมายังไม่ผ่านน้องภูมิครับน้องภูมิเข้ามา กัปตันบูบล็อกบอลได้ยังช่วยกันแล้วสับ ตัดสินใจยิงเองฮะ ขึ้นแล้วต้องจบครับ เล่นง่ายๆฮะ มาที่ริมเส้นฮะแม่ยังเคลียร์ออกไปได้ครับ ขยันนะเบอร์3ครับ เสียเดียวฮะแกตัวเล็กไปหน่อยครับ ยกขยับมาจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับแม่เจ้าโต๊ด มาแล้วนี่ฮะนี่ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ บอลก็บุกฝั่งเดียวครับ นี่ครับ ให้สวยลูกนี้ล้ำหน้าครับ <laughs> จากมีไลแมนก็ล้ำหน้าครับลูกนี้ครับ เด็กนนวิทย์ ตัดบอลได้อีกครั้งนึงอ้าว ไปแล้วฮะ ตัวเล็กกระชากสวยเหลือเกินครับลูกนี้ไป2แล้วครับแม่ดึง3ตัดมาตัวกลางแม่ดึงมาสวยครับเจ้าพอดครับ ไปเองครับแล้วก็จิ้มล้ำหน้าครับ น้องประชายกบอลยาวมาครับ ออกมาบอลได้ครับไม่ผ่านเจ้าบูครับ เจ้าบูดึงครับแหม่จ่ายง่ายๆครับมาที่ปีกขวา โอ้เจ้าโตดขยันครับ ตัวใหญ่ขยันด้วยครับ แล้วก็บูแม่ลูกนี้จิ้มสวยครับแต่ล้ำหน้าแน่นอนครับ ก็ไม่เป็นไรครับเรา ซ้อมคัดตัวกันฮะ นี่ลูกอย่างนี้ครับ ถ้ามีจังหวะต้องสับครับ เพราะว่ากำลังขาดีฮะ เล่นง่ายๆมาหากระตันบูครับ แล้วก็นี่ต้องสับแล้วครับลูกนี้ แม่ไม่ตรงกรอบครับน้องจากนนทวิทย์ครับ เล่นง่ายๆมาหาน้องภูมิครับ ปีนี้เราก็เอามา ฝึกซ้อมครับปีหน้าถึงจะเอาคัดจริงฮะน้องยังต้อง ลดน้ำหนักอีกอยู่ฮะ แม่ลูกนี้ปล่อยครับ ตัดมาลูกนี้สีสวยครับ แล้วก็ไปเองไหมแม่จะแหวกครับไม่ผ่านกับตันบูหรือเปล่า มาหาน้องภูมิครับ น้องภูมิยกบอลมองไกลยาวมาครับถึงพอดครับ พอดตัดบอลสวยครับจ่ายไหมจ่ายทะลุช่องไหมแหม่ช้าน้องพอด ต้องแก้เร็วกว่านี้คิดเร็วทำเร็วครับฟุตบอล ชิงความได้เปรียบครับ จ่ายมาสวยครับลูกนี้ แล้วหลุดแล้วครับแม่ นี่ฮะนี่ตัวใหญ่ครับบังบอลนะนี่เรียบร้อยไหม โอ้โหลูกนี้ น่าจะเป็นฟาวล์ย้อนหลังครับ ถ้าฟาวล์นะครับ เนี่ยขยันนะเบอร์ตัวเนี้ย ดึงบอลสวยครับแม่ จ่ายบอลมาที่ริมเส้นหลุดไปแล้วครับลูกนี้ ยกบอลยาวมาตัดมาครับ ขึ้นมาแล้วจะพอด โอ้ลูกนี้ นี่ตัวขยันครับแต่ตัวเล็กครับ เนี่ยแกขยันนะเดี๋ยวก็โดนเคลียร์ไป ก็ต้องไป นี่ดึงโอ้ริมสวยครับเบอร์5ครับ ผ่านภูไหม ไม่ ดึงกระชากมาครับ จ่ายมาทะลุหาเจ้าพอดครับตัวกลางครับรับบอลแทง ไม่ล้ำครับลูกนี้แหมจะวันทู ผ่านไหมผ่านเด็กวัดประชาไหมไม่ผ่านนะลูกนี้ เบอร์5เปิดบอลยาวมาที่ปีกขวาครับแม่งดึงเองครับลูกนี้ หลุดไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อยอะ <laughs> ถ่ายไม่ทันครับ รอลุ้น ก็เดี๋ยว มาลุ้นกันฮะว่าจะมีใครติดตัวของ น้องๆคนไหนที่ติดไปแข่งคัดภาคกลางเป็นตัวแทนของอบจ.นนทบุรีครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันหลังจากที่สตาฟโค้ชนะครับ ก็ให้เด็กๆได้เล่นแล้วก็นะครับ จะมีการตัดตัวคัดตัวนักกีฬาครับเพื่อเอามาปรับปรุงแก้ไขในการซ้อมครับ วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับ
ไปก่อนเลย